ชนิดของต้นไม้นะคะ ก็จะมี broad leaf ค่ะ ก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้ แล้วก็มี evergreen leaf นะคะ ก็จะเป็นต้นสูงค่ะ แล้วก็จะมีต้นคล้ายๆต้นปาล์มนะคะ
Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Trees หนังสือเล่มนี้นะคะ เป็นหนึ่งในชุด Usborne beginner Nature ค่ะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ เล่มเลยนะคะ เล่มนี้จะพาเด็กๆค่ะ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ จริงๆต้นไม้นะคะ แบ่งเป็นประเภทใหญ่ๆ ได้กี่ชนิด อย่างที่เราเคยเห็นนะคะ ก็บางต้นเนี่ยจะต้องใบเขาก็จะร่วงในฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แต่ว่าบางต้นก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูต้นไม้ตั้งแต่มันยังอยู่ในเมล็ดเลย ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ
ฝากกด like กดshare กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เรามาดูข้างในกันเลย มีต้นไม้จำนวนหลากหลายชนิดเลยนะคะบนโลก มีรูปร่างแล้วก็ขนาดที่แตกต่างกัน ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดนะคะก็คือต้นโอ๊กค่ะ ต้นไม้นะคะใหญ่สามารถอยู่ได้เป็นร้อยปีเลย ส่วนบนเนี่ยเราจะเรียกว่า the crown ค่ะ แล้วก็ใบไม้ก็จะออกมาตามกิ่งนะคะ ต้นสปรูซนะคะ ก็จะที่สวีเดนเนี่ยจะเป็นต้นที่เก่าแก่ที่สุดค่ะ มีอายุ หนึ่งหมื่น ปีเลยว่าลำต้นที่แข็งแรงนะคะ จะช่วย support นะคะ ช่วยพยุงกิ่งก้าน น้ำนะคะ ก็จะเดินทางจากรากค่ะ ขึ้นไปที่กิ่งนะคะ เปลือกไม้เนี่ยก็จะปกป้องลำต้นอีกทีหนึ่งค่ะ จากความหนาวเย็น แล้วก็อันตรายต่างๆส่วนรากนะคะ ก็จะโตไปข้างล่างใต้ดินค่ะ เพื่อที่จะไปหาน้ำนะคะ แล้วก็อาหาร การเจริญเติบโตค่ะ ก็จะเกิดออกมาจากเมล็ดนะคะ ก็จะมีราก แล้วก็จะมีต้นอ่อนขึ้นมาค่ะ และหลายปีนะคะ Green Sprouting นะคะ ก็จะโตขึ้นค่ะ ต้นไม้เล็กๆนะคะ ก็จะกลายเป็นต้นใหญ่ๆได้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น stem นะคะ หรือว่าก้านของใบ แล้วก็จะมีเว้นนะคะ ก็คือท่อน้ำเลี้ยงตลอดทั้งใบเลย แล้วก็จะมีอากาศนะคะ เคลื่อนเข้ามาในรูเล็กๆค่ะ ที่อยู่ใต้ใบด้วย ใบไม้นะคะ ทำหน้าที่ทำอาหารค่ะ แล้วก็ตัวเว้นก็คือท่อลำเลียงนะคะ ก็จะ carry it carry อาหารนะคะ ไปยังส่วนที่เหลือของต้นไม้ค่ะ แล้วก็ใบไม้ก็จะให้ก๊าซที่เรียกว่าออกซิเจนออกมาด้วย ชนิดของต้นไม้นะคะ ก็จะมี broad leaf ค่ะ ก็จะเป็นพุ่มๆแบบนี้ แล้วก็มี evergreen leaf นะคะ ก็จะเป็นต้นสูงค่ะ แล้วก็จะมีต้นคล้ายๆต้นปาล์มนะคะ ใบเขาก็จะเป็นแฉกๆ เป็น palm leaf อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ sycamore leaf นะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็ prickly leaf นะคะ ก็จะเป็นใบไม้ของต้นสน evergreen ค่ะ ฤดูเปลี่ยนนะคะ ต้นไม้บางต้นก็จะเปลี่ยนสีไปด้วยค่ะ เช่นใน summer นะคะ หรือว่าในช่วงที่เป็นฤดูใบไม้ร่วง ฤดูหนาว แล้วก็กลับมาฤดูใบไม้ผลิอีกครั้งหนึ่งค่ะ Fancy Flower นะคะ ต้นไม้บางชนิดค่ะ ในฤดูใบไม้ผลิเขาจะออกดอกมาพร้อมกันก่อนนะคะ ในดอกนั้นก็จะมีพวกเกสรค่ะ แล้วก็มีน้ำหวานด้วยนะคะ เมื่อแมลงค่ะมากินน้ำหวาน เขาก็จะทำหน้าที่ผสมเกสรไปด้วย เมื่อเกสรตัวผู้กับเกสรตัวเมียผสมกันนะคะ ก็จะได้เมล็ดพืชขึ้นมาค่ะ แล้วก็ในผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะมีเมล็ดอยู่ค่ะ มันจะมีผลไม้เปลือกแข็งที่เรียกว่านัทนะคะ Dormice นะคะ Dormice เนี่ยกำลังกินชูนัทอยู่ แล้วนกนะคะก็จะเป็นสัตว์อีกประเภทหนึ่งค่ะ ที่เวลามันกินผลไม้มันจะกลืนไปทั้งเมล็ดเลย และเมื่อนกถ่ายออกมานะคะ เจ้าเมล็ดเนี่ยก็จะไปเจริญเติบโตได้ค่ะ มีต้นไม้บางชนิดนะคะ ที่มันจะขึ้นอยู่บนต้นชนิดอื่น อย่างเช่นมอสนะคะ หรือว่าไมทิโลค่ะ มันจะโตบนกิ่งไม้ หรือว่าเป็นพวกกล้วยไม้ค่ะ เขาก็จะไปโตในป่าฝนนะคะ รวมถึงพวกเห็ดต่างๆด้วยก็จะโตบนเปลือกไม้ค่ะ ต้นไม้นะคะยังเป็นบ้านของสัตว์อีกหลายชนิดเลย อย่างเช่นนกแรดคูน โคอาล่า แล้วก็เจ้ากระรอกค่ะ นี่เป็นต้นไม้ที่สู้ชีวิตมากเลยนะคะ เจ้าแกะกำลังกินกิ่งไม้ กินใบไม้อยู่ด้วยค่ะ และนี่ก็คือต้นไม้ที่เรียกว่า Jane Tree นะคะ มันโตในทะเลทรายค่ะ มันมีรากที่ยาวมากๆเพื่อที่จะไปหาน้ำที่อยู่ใต้ดิน และนี่คือ African Baobab นะคะ เป็นต้นไม้ที่มีลำต้นขนาดใหญ่มากเลย ในลำต้นสามารถที่จะใส่น้ำเอาไว้ได้นะคะ เพื่อที่จะเอามาใช้ในช่วงเดือนที่เป็นหน้าร้อนค่ะ ต้นไม้เอา Blue Horn อาคาเซียนะคะ ก็เป็นต้นที่เป็นที่อยู่อาศัยของมดค่ะ พวกมันนะคะจะทำโพรงอยู่บนต้นไม้ พวกมดนะคะจะกินน้ำหวานจากเกสรดอกไม้จากใบไม้ค่ะ และพวกมันก็จะช่วยปกป้องต้นไม้นะคะ ถ้ามีแมลงอะไรมาทำลายต้นไม้นะคะ พวกมันก็จะจัดการไปด้วยค่ะ และตัวนี้นะคะก็คือผีเสื้อกลางคืนค่ะ Spinning Moth นะคะ พรางตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมากเลย แต่ว่าต้นไม้ค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะคะ จากการจากไฟป่าหรือว่าจากการตัดไม้ทำลายป่าหรือรวมแม้กระทั่งการทำฟาร์มค่ะ ที่บุกรุกป่าด้วยนะคะ เราจะปกป้องต้นไม้อย่างไรนะคะ พวกเราก็เวลาใช้กระดาษค่ะ เราก็ต้อง reuse paper นะคะ แล้วเราก็ต้องปลูกป่าทดแทนด้วย แล้วเราก็ต้องปกป้องผืนป่าไว้ด้วยนะคะ ข้างหลังค่ะเป็นอภิธานศัพท์นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าเด็กๆคนไหนอยากศึกษาเพิ่มเติมก็เข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท usborne quick links dot com ใช้ keyword ว่า beginner tree ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ